กลายเป็นประเด็นที่ถูกแชร์และเกิดการถกเถียงกันเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่ทนายยิ่งพรอินศรีชื่น หรือทนายฝ้ายได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook คลินิกกฎหมายแรงงาน ถึงกรณีที่ลูกจ้างต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่กว่า 1.3 ล้านบาท ให้นายจ้างเนื่องจากลาออกโดยไม่บอกล่วงหน้า ล่าสุดค่ะ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ทนายฝ้ายค่ะได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง โดยระบุข้อความค่ะว่าเมื่อวานแชร์กันฉ่ำเลยนะ แต่หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์มากกว่าแชร์กันไปเพื่อขู่ลูกจ้าง ไม่ใช่ว่าเธอไปกำหนดในสัญญาแล้วมันจะได้อย่างนั้น คดีนี้สืบกันเป็นวันๆ ไม่ใช่ว่ามีสัญญาแล้วจบ สรุปอีกทีแล้วกัน จะได้ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ใจ หรือกังวลใจมากเกินไป อ่ะ เริ่ม 1 นายจ้างที่จะแชร์ไปแล้ว บอกว่าจะได้ 1.3 ล้าน เพราะเขียนไว้ในสัญญา เดี๋ยวไปแก้สัญญาดีกว่า ใครที่คิดอย่างนี้อยู่ตื่นค่ะ 2 ในคดีนี้มีทั้งในส่วนของค่าเสียหายที่พิสูจน์ได้ และค่าปรับตามสัญญาที่สำคัญลูกจ้างในคดีนี้เป็นผู้บริหาร ฝึกอบรมหลักสูตรมากมาย นายจ้างไม่ได้มีแค่สัญญาจ้าง แต่ยังมีสัญญาอื่นๆ ในการส่งอบรมหลักสูตรต่างๆด้วย 3 การที่คุณจะไปเขียนสัญญาค่าปรับกับลูกจ้างระดับปฏิบัติการไว้เป็นหมื่นเป็นแสน บังคับใช้ได้ แต่ศาลมีสิทธิ์ปรับลดหมดแหละ สมมติเขาเงินเดือน 18,000 คุณเขียนสัญญาว่าเขาต้องใช้เป็นแสนเป็นล้าน คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันมีความเหมาะสมไหม เขาทำงานกับคุณทั้งปี เขายังไม่ได้ค่าปรับให้คุณเลย แล้วจะมาบอกว่าการที่เขาลาออกไม่บอกล่วงหน้า มันทำให้คุณเสียหายเป็นแสนเป็นล้าน อันนี้ฟังไม่ขึ้น 4 ฝ่ายไม่เข้าข้างฝ่ายไหนเป็นพิเศษแม้จะเป็นฝ่ายคนจ่ายเงินจ้างก็ตาม ฝ่ายบอกเพียงได้แค่ว่าการใช้สิทธิ์มันต้องสุจริตและสง่างาม 5 ลูกจ้างก็เหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเป็นปฏิบัติการเงินเดือน ไม่เท่าไหร่นายจ้างเขาจะไม่ฟ้อง นายจ้างบางคนเขาก็ฟ้องเอาสะใจ เพราะถ้าผิดต่อให้เขาได้หลักพัน เขาก็อยากทำ เขาไม่ได้กลัวเสียเวลาค่ะ เพราะเขามีกำลังในการจ้างทนาย 6 สรุปนะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนเอาแต่พอดี เห็นอกเห็นใจกันไปลามาไหว้ หรือถ้าจะเขียนสัญญาก็เข้าใจว่าสัญญาที่ตัวเองเขียน มันบังคับใช้ข้อไหนได้บ้าง มันไม่ใช่ว่าเขาเซ็นอะไรมา ก็คิดเองว่าบังคับใช้หมดนะ แล้วไม่ต้องมาห่วงว่าทนายเป็นไบโพล่าหรือเปล่าวีนนายจ้าง สักพักวีนลูกจ้าง คือทางนี้วินฉ่ำหมดทุกคนแหละ ไม่ได้สนว่าเป็นลูกหลานใคร ฉันเสียงอ่อนเสียงหวานแค่กับแมวจะบอกไว้ให้รู้
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN